อ่ะกระดานบาทขออภัยกระดานเงินบาทกระดานบาทนะครับ อ่าตอนนี้ราคาขึ้นมาอยู่บริเวณหนึ่ง ห้าสามนะครับ หนึ่งจุดห้าสาม ล้านนะเพราะฉะนั้นก็เทรนด์อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดในตัวเทรนด์ที่เป็นกระดาน ยู เอส เนี่ยปรับตัวบวกขึ้นมาก็เรื่อยๆก็ follow trend ไปได้เรื่อยๆนะครับก็ใช้สัญญาณของ อ่ากระดาน ยู เอส ช่วยมองแล้วกันนะครับนะ อย่างไรไปได้เรื่อยๆครับ มาดูในส่วนของ Ethereum นะครับ Ethereum ลักษณะเดียวกันครับมาทรงๆเดียวกันตอนนี้ผมมองเป้า Ethereum ไว้ที่ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเราก็กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์คริปโตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่รับชมกันอยู่ครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายคริปโตกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้นะครับ บนหน้า ไลน์ แอดจะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีกันอยู่ก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับสำหรับการเทรดคริปโตของเราเป็นรูปแบบฟิวเจอร์นะครับก็สามารถทำกำไรได้ทั้งสองฝั่งครับทั้งในช่วงสภาวะตลาดที่เป็นขาขึ้นแล้วก็ในช่วงที่เป็นขาลงนะครับแล้วก็หากสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองการเทรดกับเราก็สามารถ กดลิงก์เข้ากลุ่มกันมาได้นะครับโดยที่ลิงก์เข้ากลุ่มจะอยู่ด้านล่างวิดีโอนะครับก็ไม่มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับนะ มาเข้าสู่เนื้อหาบทวิเคราะห์ของเราในวันนี้ครับ คริปโตเริ่มที่ Bitcoin ขออภัยครับเริ่มที่ Bitcoin เนี่ย Bitcoin เนี่ยราคาเบรกขึ้นมาหลังจากเบรกขึ้นมาเนี่ยไม่พักเลยนะครับวิ่งกันยาวเลยนะครับซึ่งเวลาที่ราคาวิ่งแบบนี้หาจังหวะยาก นะครับหาจังหวะเล่นยากเพราะว่ามันมันมีแต่แพงแพงแพงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถึงจุดจุดหนึ่งมันก็ร่วงมาถูกเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นจังหวะการเทรดแบบนี้จะเล่นยากสักนิดหนึ่งนะครับบวกกับว่าในส่วนของ Bitcoin เนี่ยเป็นตลาดใหม่นะครับเป็นตลาดน้องใหม่ซึ่ง ความผันผวน ความเซนซิทีฟต่อข่าวจะยังค่อนข้างเยอะนะครับทำให้การเทรดค่อนข้างจะยากสักนิดหนึ่งอ่ะแต่ว่าเราก็พอมองเห็นเทรนด์ให้วิ่งให้ follow กันบ้างละนะครับมาดูกันในส่วนของภาพของสี่ชั่วโมงของ Bitcoin สักนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ อ่าผมขอวางเทรนด์ตัวนี้ให้แล้วกันครับเป็นเทรนด์ที่ follow ในกรอบแคบๆนะครับซึ่งพฤติกรรมของคริปโตส่วนใหญ่ จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยคือเวลาวิ่งฉันจะวิ่งหลับหูหลับตาวิ่งอย่างเดียวนะครับไม่ค่อยจะย่อเพราะฉะนั้น อาจจะต้องใช้ time frame ของสี่ชั่วโมงเนี่ยมาช่วย follow สักนิดหนึ่งนะครับหลังจากที่ break trend day ออกมาแล้วเนี่ยจริงๆผมรอคิดว่าราคาจะพักลงมาทักสี่ สี่ หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวหาจังหวะ follow แต่ว่ามันวิ่งไม่พักนะครับเพราะนั้นพอมันวิ่งไม่พักแบบนี้โอกาสพฤติกรรมที่จะไปเรื่อยๆของมันเนี่ยมีนะครับ อ่ะทีนี้จะเล่นตรงไหนจังหวะยังไงนะครับให้เทรนนะครับ ตัวนี้เป็นแนวรับรับแรกนะครับเป็น support หนึ่งนะครับ อ่าตรงนี้เป็น sup หนึ่งนะครับตัวนี้เป็น sup สอง นะครับตัว sup sup หนึ่ง sup สองเนี่ยเป็นจังหวะที่ <coughs> ใช้จังหวะ follow trend ละเพราะนั้น จังหวะ sup แรกนะครับ เทรนแรกรับแรกอย่าเพิ่งไปเข้าเยอะนะครับอย่าเพิ่งหนักมากเพราะมีโอกาสที่มันจะมาที่รับสองได้แบบนี้ครับวิ่งแล้วหลุดลงมาได้นะครับหลุดลงมามาดูรับสองครับถ้ารับอยู่ติดแล้วก็เบรกกลับมาก็ใช้ follow กันต่อนะครับแต่ว่า ก็ดูว่าเทรนน่าจะมาแล้วล่ะน่าจะวิ่งกันแรงพอสมควรแต่ตอนนี้ เนื่องจากราคาเบรกมาไกลนะครับคือถ้าเป็นตลาดอื่นๆนะครับผมก็ยังกังวลว่ามันอาจจะมีการพัก ลงมากลับที่สี่หนึ่งได้แต่พอมันเป็นตลาดใหม่ครับ บางทีมันวิ่งไปแบบนี้มันเจอข่าวอะไรนิดหน่อยมันวิ่งละ แล้วมันวิ่งมันวิ่งไม่หยุดคนแห่กันเข้าต้องมองในมุมนี้ว่า พอมันไม่มีพื้นฐานปัจจัยพื้นฐานไม่มีพอมีข่าวอะไรนิดหน่อยคนแห่เข้าครับแห่แห่เข้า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 มาตามข่าว นะพื้นฐานก็ไม่มีจะมองหาต้านก็น้อยเหลือเกินนะครับเหมือนตอนที่มันขึ้นมาเนี่ยขึ้นมันขึ้นแบบมันไม่มีต้านนะครับมันก็เลยขึ้นแรงนะเพราะฉะนั้นพอตอนลงมามันก็ลงแบบไม่มีรับเหมือนกัน นั้นพฤติกรรมมันมันเกิดซ้ำๆนะครับนะเพราะฉะนั้น ตรงนี้เองอาจจะมองเห็นต้านเดิมอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นให้ระวังสี่หกสักนิดนึง สี่หมื่นหกพัน ต้านนี้นะครับตรงจุดนี้ สักนิดนึงแต่ถ้าเกิดราคาเบรกขึ้นมาได้ครับไปมันก็จะวิ่งยาวๆแบบนี้ครับ นะมันก็จะไปยาวๆแบบนี้แต่ทีนี้อย่างที่บอกครับจากฐานขึ้นมาเนี่ยมันวิ่งมาค่อนข้างสูงเพราะนั้นระวังการพักสักนิดหนึ่งเล่นในกรอบแคบๆนะครับเล่นในกรอบแคบๆคือกรอบของสี่ชั่วโมงเท่านี้พอแล้วนะครับย่อลงมาหาจังหวะเข้าซื้อย่อลงมาหาจังหวะเข้าซื้อเล่นเป็นจังหวะไปแบบนี้นะครับ follow ไปได้เรื่อยๆครับจนกว่าที่มันจะ break support สองลงมาครับ นะ break support สองออกมาคือเลิกเล่นครับแล้วเดี๋ยวค่อยหาเทรนด์ใหม่กันนะครับแต่ว่าใครที่อยาก follow อยากเล่นนะครับก็ follow ไปได้นะครับเพราะโดยพฤติกรรมส่วนใหญ่นะพฤติกรรมส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะวิ่งแล้ววิ่งอย่างเดียวครับหลับหูหลับตาวิ่งนะอันนี้เป็นพฤติกรรมของคริปโตโดยปกตินะครับเพราะนั้นมีโอกาสที่มันจะร่วงลงมาแล้วก็ตัดเบรกกันได้นะครับต้องระวังสักนิดหนึ่งนะครับอ่ะมากันที่ในส่วนอ่ะขออภัยครับเดี๋ยวไปดูกันในส่วนของเงินบาทสักนิดหนึ่งครับ อ่ะกระดานบาทขออภัยกระดานเงินบาทกระดานบาทนะครับ อ่าตอนนี้ราคาขึ้นมาอยู่บริเวณหนึ่ง ห้าสามนะครับ หนึ่งจุดห้าสาม ล้านนะเพราะฉะนั้นก็เทรนด์อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดในตัวเทรนด์ที่เป็นกระดาน ยู เอส เนี่ยปรับตัวบวกขึ้นมาเรื่อยๆก็ follow trend ไปได้เรื่อยๆนะครับก็ใช้สัญญาณของ อ่ากระดาน ยู เอส ช่วยมองแล้วกันนะครับนะ อย่างไรไปได้เรื่อยๆครับ มาดูในส่วนของ Ethereum นะครับ Ethereum ลักษณะเดียวกันครับ มาทรงๆเดียวกัน ตอนนี้ผมมองเป้า Ethereum ไว้ที่ สามสิบเจ็ด นะครับ สามเจ็ดหกหก นะครับ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นเป้าหมายนะ คือโดยมันไม่มีมันวิ่งแบบไม่มีต้านนะ มีโอกาสไปได้นะครับ โดยตลาดพวกนี้แรงนะ เพราะนั้น เป้าหมาย สามเจ็ดหกหก ครับ เทรนด์ที่จะใช้ไล่ในการ follow นะครับ มาดูกันที่ สี่ ชั่วโมงครับ ใช้เทรนด์ตัวนี้นะครับ ราคาย่อมาตรงนี้เล่นรับแรกนะครับ อันนี้เข้าอ่อนๆเลยครับ เข้าบางๆเลยเพราะเป็นอยู่ในโซนที่ค่อนข้าง over แล้ว เพราะฉะนั้นแบ่งสักสามออเดอร์สามระยะละกันนะครับ จังหวะนี้ก็อาจจะหนักขึ้นมาหน่อย จังหวะนี้ก็อาจจะหนักหน่อย เพราะว่าจุด stop loss สั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเล่นเป็นจังหวะได้ อันนี้ก็อาจจะ stop loss มาเป็นช่วงก็ได้ครับ นะ อันนี้ stop loss อีกช่วงหนึ่ง อันนี้ stop loss อีกช่วงหนึ่งนะครับ ก็เป็นจังหวะในโซนเนี้ย ในโซนที่อยู่ตรงเนี้ยครับ ก็ให้เป็น buy only นะครับ buy only ขึ้นไป buy อย่างเดียวครับหาจังหวะย่อมาลึกๆ buy ย่อมาลึกๆ buy นะครับ ก็กลยุทธ์ส่วนตัวนะครับ อาจจะ เอส แอล เป็นจุดไปหรือ แบ่งออเดอร์เล่นทั้ง loop ก็ได้นะครับ เป็นแบบลักษณะเหมือน closed system นะครับนะก็ได้เช่นกันนะครับ ก็อาจจะวาง grid แล้วเล่นเป็น closed system ไปก็ได้นะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ Ethereum นะครับ ไปกันในส่วนของ กระดานไทยครับแป๊บสักครู่นึงนะครับ มากันในส่วนของกระดานไทยครับของ Ethereum นะ สักครู่นะครับ กระดานไทย Ethereum ตอนนี้ราคาอยู่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน ครับนะก็อย่างที่ได้บอกได้แจ้งไปนะครับ เป้าเราก็คิดว่าราคาน่าจะ อยู่ราวๆสักตอนนี้ด้วยเงินบาทนะครับ อาจจะทำให้ราคาเนี่ยขึ้นมาถึงแสนสามก็ได้นะครับนะ ประมาณการเป้าหมายนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้เทรนด์ของ ยู เอส เป็นตัว follow ไปด้วยนะครับนะ มาดูกันในส่วนของ xrp นะครับ xrp ยังไม่แนะนำให้ follow เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าราคาขึ้นยังไม่ได้แข็งแรงมากนัก แล้วบวกกับว่ามันมันปรับตัวเคลื่อนตัวเนี่ยมันจะช้ากว่าตัวอื่นสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังมีเทรนด์ตัวนี้ที่เป็นตัวกดดันอยู่ เพราะนั้นยังไม่แนะนำสำหรับ xrp นะครับ เพราะนั้น xrp ด้วย Mega Trend ยังมองว่าเป็นทิศทางขาลงอยู่ อาจจะ sideway ติดอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับนะ เพราะนั้นยังไม่แนะนำสำหรับ xrp ครับ ยังให้น้ำหนักไปในทิศทางของ การ sideway หรือลงมากกว่านะครับ เพราะนั้นราคาอาจจะโดนทุบกันได้ต้องระวังสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับ xrp นะ ยังไม่แข็งแรงเหมือนตัวอื่นคือเบรกกลับขึ้นมานะครับ มาดูกันในส่วนของ xrp กระดานไทยนิดหนึ่งครับ ราคาขึ้นมา ยี่สิบเก้า บาทครับ ยี่สิบเก้าจุดหก ณ ปัจจุบันนะครับ เพราะนั้นอาจจะมีต้านมองต้านกันเอาไว้เนี่ย มองไว้ที่ เดี๋ยวสักครู่นึงครับ มองต้านกันเอาไว้ที่บริเวณ สามสิบ สามสิบสาม สามสิบสี่ นะครับ ต้าน xrp ที่ สามสิบสี่ นะครับนะเพราะฉะนั้นราคาขึ้นมาก็ระวังกันสักนิดหนึ่งอย่าเพิ่งตัวนี้ยังไม่แนะนำให้เข้ามาทำอะไรกับมันนะครับ มาดูกันในส่วนของ Litecoin ครับ Litecoin ก็วิ่งเป็น strong trend เหมือนกันนะครับ วิ่งหลุดต้านขึ้นมา คือเดิมทีเนี่ย Litecoin มันออกข้างนะครับ เราวิเคราะห์กันไว้ว่าราคา sideway ออกข้างนะครับ ให้ต้านไว้ หนึ่งห้าห้า นะครับ ตอนนี้ Litecoin break ขึ้นมาครับนะเบรกขึ้นมาต้านต่อไป สองศูนย์เก้า ครับ ทีนี้การที่จะไป สองศูนย์เก้า ไปยังไง ไปรูปแบบไหน ก็ต้องมาดูกันในตัว สี่ ชั่วโมงครับ ที่จะเป็นตัว follow trend นะครับ ย่อลงมาตัวนี้ sub หนึ่งครับนะการตีเทรนก็ประมาณนี้ครับ ลองมาดูกันได้นะครับ ก็ใช้ low ตัวนี้ครับนะ ก็ sub หนึ่งครับ เป็นตัวที่เป็นรับนะครับ หาจังหวะเข้าซื้อบริเวณนี้ครับ แล้วก็ sub สองบริเวณนี้ครับ หาจังหวะเข้าซื้อ follow trend กันมาได้นะครับ คิดว่าจะไปถึง สองศูนย์เก้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ Litecoin นะครับ ก็ หาจังหวะเข้าเล่นกันได้นะครับ ไปดู Litecoin กระดานไทยกันบ้างสักนิดหนึ่งครับ ราคาขึ้นมาเป้าหมายอย่างที่บอก สองศูนย์เก้า สองศูนย์เก้า เป้าหมายจะอยู่สักตรงไหน สองศูนย์หก เจ็ดพัน นะครับ ประมาณ เจ็ดพัน ประมาณนี้ อ่ะเพราะนั้นให้ต้านเอาไว้ที่ เจ็ดพัน นะครับ คิดว่าราคาจะไหลขึ้นมาเรื่อยๆครับ ใช้กระดานของ ยู เอส เป็นจังหวะหาจังหวะเล่นนะครับ ตรงไหนที่มันย่อลงมาสุดแล้วก็หาจังหวะเข้าตรงนั้นได้ นะครับ ดูจังหวะย่อของแต่ละวันแต่ละช่วงกันให้ดีนะครับนะ เพราะว่า ผมไม่อยากให้วิเคราะห์ในกระดานไทยนะครับ เพราะว่ามันมีปัจจัยเรื่องของเงินบาทเข้ามาเป็นตัวแปรด้วยนะครับ นะเพราะนั้นมันค่อนข้างที่จะ มีความ ซับซ้อนในการวิเคราะห์พอสมควรนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเทรดกระดาน ไทยเนี่ยก็ผมแนะนำว่าดูตัวของกระดาน ยู เอส เป็นหลัก แล้วก็เกาะกับกระดานเทรนของกระดาน ยู เอส ไปจะดีกว่านะครับ เป้าหมาย เจ็ดพัน ครับนะถ้าเกิดกระดาน ยู เอส ถึง สองศูนย์เก้า แล้วแต่ราคาไม่ถึง เจ็ดพัน ก็คือควรขายออกมาก่อนนะครับ อันนี้ที่ที่มองไว้นะครับนะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น วิเคราะห์มุมมองสำหรับคริปโตของเราวันนี้ครับ ใครที่สนใจตัวไหนเป็นพิเศษก็เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้ครับ ก็ลิงก์เข้ากลุ่มอยู่ด้านล่างรายละเอียดวิดีโอนะครับ ว่าไม่มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับนะก็สอบถามตัวไหนเพิ่มเติมเป็นพิเศษก็จะได้เจาะลึกกันให้นะครับ ในแต่ละตัวแต่ละตัวกันไปนะครับนะแล้วก็รับชมกันมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับ แล้วใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายคริปโตกับเราก็อย่าลืมครับ add ไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้นะครับคริปโตของเราเป็นฟิวเจอร์นะครับทำกำไรได้ทั้งในช่วงสภาวะที่เป็นขาขึ้นแล้วก็ขาลงกันเลยนะครับนะสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในบทวิเคราะห์หน้า หรือไปพูดคุยอัปเดตเพิ่มเติมกันในกลุ่มครับ ขอบคุณครับ